เอาแล้วก็จะมาอ่านสกิลคลาส Chaos Avenger กันนะ ก็อาจจะอ่านไม่ได้เรื่องบ้างนะขออภัยเนาะมา คลาส Lucky ครับดาบ Lucky นะครับ แล้วก็หมวด Lucky ปีกแล้วก็ Lucky ครับ ก็คือสีม่วงล้วนเลยนะครับ มาดูสกิลที่หนึ่งกันนะ แล้วก็เป็นการตีปกติของมันนั่นเองนะครับ ก็ใช้ mana 0นะครับ cooldown 3วิ แล้วก็เป็นการเสียหายทำความเสียหายเป็นกายภาพนะครับ แล้วก็จะการฟื้นฟู mana ครับซึ่งการฟื้นฟู mana ของมันเนี่ยอยู่ที่50ถึง60หน่วยนะครับ แบบโอเคนะ แล้วก็ สร้าง stat นะครับ Chaos Fury เพิ่มโอกาส critical และความเสียหาย critical 6%ทั้งสองอย่างเลยนะ ก็คือทั้งความเสียหายและโอกาส critical นะครับเป็น 6%เนาะ แล้วก็เป็นระยะเวลา 12 วินาทีครับ stat เป็น 15 เนาะ ก็คือ stat ได้ 15 ครั้งนั่นเอง แล้วก็สร้างความเสียหายเป็น 2 เท่าครับ เมื่อศัตรูเนี่ยมีสถานะครับ Enraged นะครับ ก็การตีปกติของมันเนี่ยถือว่าช้านะครับ ถ้าเทียบกับคลาสที่เคยทำมาก่อนนั้นเนี่ยคือคลาสปฏิทินปี2017เนาะอันนั้นโคตรเร็วเลยการโจมตีอะนะครับ ก็ไปดูสกิลที่สองกันเนาะ แล้วก็เป็นสกิลที่หนึ่งนะครับ สกิลที่สองดิเออใช่ ใช้ mana 50หน่วยครับ แล้วก็มันใช้ mana 50 cooldown 6วิครับ เมื่อเกราะเป็น8เนาะ แล้วก็เป็นการโจมตีทางกายภาพนะครับ แล้วก็เป็นการแบบอะไรอะเมื่อกดสกิลนี้ใช่ปะโดนเป้าหมายเนี่ย มันทำให้เราแบบ heal แบบ over time ครับ ก็คือเลือดมันจะค่อยๆเด้งนั่นเองนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายครับให้แก่เป้าหมายครับ ก็มันจะสร้างความเสียหายแก่เป้าหมายครับ แล้วก็ทำการเจาะเกราะครับ ก็เหมือนกับการที่เราออกของไอเทมเจาะเกราะใน RoV มาแหละครับ ก็ทำให้เราตีเป้าหมายแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ความเสียหายที่เป้าหมายได้รับเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็เป็น 5%นะครับ เป้าหมายจะได้รับการโจมตีแรงขึ้น 5%นะครับ เป็นเวลา 15 วิครับ แล้วก็ stat ได้ 8 ครั้งนะครับ เยอะนะ เมื่อก่อนเป็น 5 เอง น่าจะแค่นี้มั้งครับ ก็อธิบายง่ายๆก็คือสกิล2นะครับ ก็คือ heal เร็ว มันก็เป็นการ heal เจาะเกราะนั่นเองนะครับ heal เจาะเกราะแค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็ใช้ mana เปลือง <laughs> เออ ใช่ โอเคครับ ก็สกิลนี้ครับสกิลที่3เนาะ ใช้ mana 50 cooldown 15 วิ สกิลนี้เนี่ยเป็นการโจมตีทางกายภาพนะครับ ผมขอไม่แหกปากแล้วนะ ปวดเจ็บคอชิบหายนะครับ พูดหลายรอบมากสกิลเนี้ย แล้วก็มันทำการสุ่ม debuff ให้เราหนึ่ง debuff นะครับ เดี๋ยวค่อยส่วนเรื่อง debuff เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาอ่านทีหลังเนาะ ก็ต่อไปแล้วก็มันจะทำการเพิ่มระยะเวลาของ debuff นะครับ เป็น 20 วินาทีนะครับ ก็คือภายใน 20 วินาทีเนี่ย ถ้าเราไม่กด buff เนี่ย มันก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ มันทำให้ศัตรูครับโฟกัสมาที่ตัวเรานะครับ ก็คือเป็นการล่อตีนครับ นะครับ ล่อตีนมาที่ตัวเราครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่ามันเป็นคลาสสายแท้งเลยครับ ก็พอรับได้ครับ มันควรมีนะสกิลเนี้ย แต่เป็นระยะเวลา 4 วินาทีครับ ก็คือศัตรูเนี่ยจะหันมาตีเราครับ เป็นระยะเวลา 4 วินาที ก็เหมาะกับการไปตีบอส ultra อะไรพวกนี้มากเลยนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่อง debuff เนี่ย ก็ debuff แรกเนี่ยก็คือโอกาสหลบหลีกนะครับ ก็คือจะลดโอกาสหลบหลีกของศัตรูลง 30%นะครับ โอกาสที่เราเปิดได้เนี่ยคือ 100%นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่ได้ buff นะ แล้วก็โอกาสติด critical นะครับ ก็คือจะลดโอกาสติด critical ของศัตรูลงนะครับ ก็คือศัตรูเนี่ยจะไม่มีโอกาส ขออภัยครับ ศัตรูเนี่ยจะติดโอกาส มีโอกาสติด critical เนี่ยน้อยลงนะครับ เป็น 30% เนาะ แล้วก็โอกาสเราจะเปิดได้คือ 70% แล้วก็อย่างต่อไปครับก็คือลดความแม่นยำครับ ก็เท่าเดิมก็คือลดความแม่นยำของศัตรูลงไป 30% โอกาสที่จะเปิดได้ก็คือ 50% นะครับ แล้วก็ buff อันต่อไปครับ ก็คือลดความเสียหายที่ส่งออกไปของศัตรูลง 30% แล้วก็มีโอกาสครับ มีโอกาสที่เราจะได้ครับก็คือ 4% 40% นะ เจ็บคอครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมพูดแปลกๆนะครับ เจ็บคอนะครับ พูดหลายรอบมากสกิลเนี่ย ต่อไปครับก็คือลดความเร็วของศัตรูลงนะครับ 30% มีโอกาสได้ก็คือ 30% นะครับ ก็คือสกิลของศัตรูเนี่ยจะตีช้าลงครับ ถือว่าดีนะ เอาจริงๆถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ต่อ <laughs> ได้ปะทีนะครับ ไปสกิลที่ 4 ใช่ปะ แล้วก็เป็นสกิลที่ 4 นะครับ ใช้มานา 50 ครับ cooldown 6 วินาทีครับ เมื่อกดใช้เนี่ยจะสร้างความเสียหายให้แก่เป้าหมายครับ แล้วสร้างสถานะครับ ให้แก่ตัวเราเองนะครับ ก็คือสถานะอันแรกเลยก็คือ Chaotic Armor ครับ ก็คือมันจะลดความเสียหายที่เราได้รับครับ 30% นะครับ เป็นระยะเวลา 15 วินาทีครับ สะสมได้สูงสุดนะครับ 2 ครั้งนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อไปครับ Chaotic Regeneration นะครับ ก็คือจะสามารถฟื้นฟู HP ให้แก่ตัวเราเองได้ครับ ในรูปแบบ hot นะครับ แล้วก็เป็นระยะเวลา 15 วินาทีครับ สะสมได้สูงสุดก็คือ 5 ครั้งนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้สกิลที่ 4 ครับ สั้นมาก ชอบจริงๆเลยสกิลสั้นเนี่ย เฮ้ย ปวดคอน้อยมากเลย เอาละครับ ก็สกิลที่ 5 นะครับ นะครับ สกิลที่ 5 สั้น แต่พูดหลายรอบมากนะครับ หมั่นไส้แล้วนะครับ ก็ใช้มานา 50 หน่วยครับ cooldown 35 วิครับ แล้วก็เมื่อเรากดใช้เนี่ย สร้างความเสียหายครับ ให้แก่เป้าหมายครับ และสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีกตามสถานะครับ Ravage แล้วก็สะสมไว้ใน ขออภัยครับ สะสมไว้ในเป้าหมายครับ ก็คือสถานะนี้เนี่ย มันจะอยู่ที่ตัวเป้าหมายนั่นเองนะครับ แล้วก็จะสร้างสถานะครับ Unstoppable Force แล้วก็ให้แก่ตัวเราเองนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วครับ เพิ่มความเร็ว 25% นะครับ ก็คือความเร็วในการ cooldown สกิลเราเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นระยะเวลา 25 วินาทีครับ ประมาณนั้นใช่ปะ ฮะเอาเท่าที่เข้าใจนะครับเออ เฮ้ยเหนื่อย แป๊บเป็นสกิล passive นะครับ โอเคครับ ก็เป็นสกิล passive นะครับของ rank 4ครับของคลาส Chaos Avenger เนาะ ก็มันจะเพิ่มค่า strength นะครับ50%นะครับ หมายถึงอะไรก็คือทำให้เราตีแรงขึ้น 50%ครับ แต่ครับแต่มันจะลดครับ NIT ครับ ตอนแรกผมไม่รู้มันคืออะไรนะ แต่ลองหาเนี่ยมันก็คือเป็นการลดแบบพลังเวทหรืออะไรพวกนี้ครับ ซึ่งคลาส Chaos Avenger ไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับ ก็ไม่น่าเสียหายอะไรใช่ปะ ต่อไปครับก็คือลดความเสียหายทางกายภาพลงครับ อันนี้คือ rank 10นะครับ ก็ damage ที่เราได้รับเนี่ยจะลดลง 35%แต่ครับ แล้วก็จะเพิ่มค่าครับ อะไรอะความอดทนนะครับ ให้กับตัวเราแบบ200%นะครับ ก็คือมันจะทำให้เราอึดขึ้นนะครับ ไอ้ rank 10เนี่ย ก็ถือว่าดีนะ passive ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ โอเค หมดแล้วใช่ปะแล้วก็มาดูเกม มาดูแบบแนว มาดูสกิลคร่าวๆกันนะครับ เอาละครับ ก็แนวสกิลคร่าวๆของคลาสนี้เนี่ย ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เน้น เน้นอึดนะครับ แล้วก็เอาง่ายๆครับ ก็ รูปแบบสกิลเนี่ยถือว่าสวยไหม สวยครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบคลาสนี้ครับ เอาจริงๆ ก็เกลียดเลยแหละนะครับ ความจริงผมชอบไว้ตลอดดีกว่านะ เพราะว่าผมชอบแบบสกิลมันรัวกว่านะครับ ไอ้คลาสนี้เนี่ยจะกดอะไรต้องมีจังหวะครับ ก็ ถือว่าโหดไหมคลาสนี้ถือว่าโหดนะครับ แต่ผมชอบไว้ตลอดแต่ก่อนดีกว่านะ ก็ไว้ตลอดสวยกว่านะครับ แต่สกิลผมลืมบอกเรื่องเกี่ยวกับอะไรอะ สกิล3ไปใช่ปะสกิล3เนี่ย มันจะโดนแน่นอนนะครับ แล้วก็ติด critical ได้ด้วยนะครับ เออ ผมลืมบอกไปนะครับ ขออภัยจริงๆนะครับ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย เออ ผมมีแก้ฝุ่นแก้รออยู่นะ ผมจะหายไปนานหน่อยนะครับ ขออภัยเนาะ อาจจะหายไปสัก1 เดือนไม่ก็2 เดือนนะครับ แต่พรุ่งนี้น่าจะเป็นอาร์ตปาดินไม่ก็ คลาสไปทีน2019นะครับ